สวัสดีครับทุกคน FORFUN CHANNEL สูตรเปิดแพ็ค iconic moment AC MILAN ครับ มาครับ ใครกำลังล่านักกุ้งอยู่ ฟิลิปโป อินซากิครับทุกคน สำหรับ EP นี้ EP ที่ 65.3 มีอยู่ 3 สูตร 3 ID ครับ มันก็ไม่แน่หรอกครับ ใช้สูตรอินซากิอาจจะไปได้กาก้าหรือมานินี่ก็ได้นะครับ มีประสบการณ์ให้เห็นกันแล้วหลายๆคนหลายๆ ID นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะครับทำตามสเต็ปก่อนเปิดเนาะ ใจเย็นๆและเว้นช่วงเวลาครับ มันไม่ได้ก็หยุด สำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณทั้ง 3 ท่านครับ น้องเต๋าจากสุพรรณบุรีน้องแบงค์จากปราจีนบุรีและ คุณซันจากภูเก็ตครับ3หนุ่มจาก3จังหวัดนะครับ ไม่ซ้ำ ID แรกเปิดได้ตั้งแต่กลางวันครับทุกคน100ทองออก จริงๆ100ทองออกครับ ID แรกมี2 ID ที่เปิดรอบนี้นะครับแพ็คนี้ที่ผมเปิดไป100ทองออกก็คือกาก้าคลิปแรก แล้วก็ อินซากิ ID นี้เลยครับ100ทองออกนะครับ สูตรนี้สูตรที่ได้คือ2 2ครับทุกคน เปิดดูข้อมูลมาดินี่ครับ2ครั้ง และเปิดดูข้อมูลกาก้าครับ2ครั้ง2 2ครับ ใช้กับ ID อื่นอาจจะไปออกตัวอื่นนะครับท่องไว้ขึ้นใจเสมอว่าใช้กับ ID อื่นอาจจะไปออกตัวอื่นนะครับ แจ้งกันอีกครั้งนะครับแพ็คนี้ ผมไม่รับงานครับทุกคน แพ็คนี้ไม่รับงานนะครับ ใครที่ทักเข้ามาแล้วผิดหวังก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับแพ็คนี้ไม่รับงานครับ ไม่ว่างและติดงานภารกิจที่บ้านครับ จริงๆวันนี้ตอนกลางวันผมติดงานประชุมนะครับแต่พอดีเลิกเช้ากว่าปกติก็เลยได้โอกาสเนาะ ทำคลิปให้ทุกคนได้ลองไปใช้กันนะครับ เหมือนเดิมทุกรอบครับกดทรายค้างไว้5วิปล่อยนิ้ววิที่6โดยประมาณนะครับ นับเอาเอง นับตามเข็มนาฬิกาครับทุกคน 1 2 3 4 5 ปล่อยครับ แพ็คนี้พอมีดวงอยู่บ้างครับ เปิดไป 5-6 ID ได้ทุก ID นะครับ แต่ก็มีซ้ำอยู่ 1 ID เนาะ ก็ต้องขอโทษคนที่เปิดได้ซ้ำด้วยนะครับ มาครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสูตรต่อไปกันเลย ID ต่อไปนะครับ ทุกคนผมใช้หลักการเดียวกับ EP ไหนนะ สูตรกาก้าครับ ที่เปิดดูข้อมูลนักเตะตัวที่ออกบอลดำ3ครั้งนะครับ หลักการง่ายๆครับ เวลาเข้าสูตรแล้ว ไม่ว่าคุณจะใช้สูตรไหน โดยเฉพาะสูตรที่ลงท้ายด้วยการเปิดดูข้อมูลนักเตะไอคอน 3 ครั้งนะครับ ถ้าเป็นสูตรนั้นแล้วมันไปออกนักเตะบอลดำตัวไหนก็ได้ ภายในแถวแรกกับแถวที่2เนี่ย ให้ไปเปิดดูข้อมูลนักเตะตัวนั้น 3 ครั้งอีก เช่นกัน ซ้ำอีก100ทองนะครับ ถ้ามันไม่ได้ก็หยุด แต่ถ้ามันออกมันจะไปออกไอคอนอีกตัวหนึ่ง มันก็ไม่แน่ครับ อย่างเช่นรอบนี้ สูตรก่อนหน้าที่ผมจะเปิดได้ไอคอนนะครับ ผมใช้ 3-2 มารินีและฟิลิปโป อิซากิครับ 3-2 แต่มันไปออกจูเอาคันเซโลครับ จูเอาคันเซโลแบ็คขวาของแมนซิตี้นะครับ ผมก็ไปเปิดดูข้อมูลจูเอาคันเซโล3ครั้ง ผลที่ได้คือได้อินซากิมานะครับ นั่นแหละครับ ก็เป็นหลักการง่ายๆที่ลองใช้กันหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ เผื่อว่ามันจะเข้ากับ ID ของเราเนาะ แต่ก็คงไม่ออกทุกครั้งหรอกครับ เหมือนกับสูตรอื่นๆทั่วไปที่เราลองเอามาใช้กันนะครับ มันก็มีบ้าง เข้าบ้าง ไม่เข้าบ้าง ช่วยได้บ้าง ช่วยไม่ได้บ้าง ถ้าสู้ไม่ไหวก็แค่หยุดนะครับ ตามคลิปครับ เข้าสูตรไปแล้ว เปิดดูข้อมูลจูเอาคันเซโลครับ 3 ครั้ง 3 ตัวเดียว ง่ายๆ สั้นๆ เวลานำไปใช้กับ ID ของน้องๆ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเปิดดูตัวเดียวกับที่ผมเปิดนะครับ แค่สังเกตดูว่าสูตรก่อนหน้าที่เราเปิด เราจะมันได้ตัวไหนนะครับ ก็แค่ไปเปิดดูข้อมูลตัวนั้น 3 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเป็นบอลดำยิ่งมีโอกาสสูงครับ หลักการง่ายๆครับ ลองไปใช้ดูเนาะ 1 2 3 4 5 ปล่อยครับ ถ้าเป็นตัวสุดท้ายของแพ็คเว้นได้ก็เว้นนะครับ หลักการเดียวกัน หลักการง่ายๆเหมือนกัน ตัวสุดท้ายของแพ็คเว้นได้ก็เว้น และเน้นทำกิจกรรมก่อนเปิดสูตรทุกครั้ง ย้ำให้เล่นออนไลน์เป็นหลักนะครับ ไม่ส่งเสริมให้เปิดการ์ดสเกลทิ้งเนาะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เข้าสู่ต่อไปกันเลยสำหรับ EP สุดท้าย EP ที่ 3 ตัวนี้ได้ซ้ำนะครับ สูตรนี้ได้ซ้ำไม่แน่ครับ ใช้กับ ID อื่น อาจจะไปออกตัวอื่นก็ได้เนาะลองดูครับ ID สุดท้ายสูตรที่ได้คือ 2121 ครับ เปิดดูข้อมูล กูตัว มาดินี่ อินซากิ และกาก้า นะครับ เรียงกัน 2121 อีกครั้งนะครับ เปิดดูข้อมูลกูตัว 2 ครั้ง มาดินี่ 1 ครั้ง อินซากิ 2 ครั้ง และจบที่ริคาโดกาก้า 1 ครั้ง 2 1 2 1 ถ้าผมพูดผิดก็ดูคลิปตามนะครับ บางทีสูตรเยอะหน่อย ผมอาจจะเบลอๆก็ได้ พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยนะครับ ทอง matchday ยังมีความหมายนะครับทุกคน ลองเอาไปใช้ดูเนาะ เล่นกิจกรรมออนไลน์เยอะๆครับ เล่นสัก 3 ตา 4 ตา 5 ตา เล่นไปเถอะครับ 4-5 แมตช์เล่นไปเลย มันก็เป็นการส่งเสริมการเปิดแพ็คนะครับ ย้ำอีกทีครับ แพ็คนี้ไม่รับงานนะครับ มีภารกิจที่บ้านครับ ขออภัยคนที่ติดต่อเข้ามาด้วยครับ 1 2 3 4 5 ปล่อยครับ ขอบคุณครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ใครกด sub กดไลค์ ขอให้เปิดได้ง่ายๆเหมือนผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย